อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับ หรือยอดคนดู live stream ของ Facebook นะครับสำหรับคนที่มียอดคนดูไลฟ์สดน้อย ก็สามารถเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับตามผมได้เลยนะครับให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม T นะครับอ่ะสำหรับการเข้ามาก็ง่ายเลยก็สามารถ search ไปว่า เค เอ็ม เอ็ม T นะครับหรือว่าจะคลิกเข้ามาหรือลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยผลการวางรีวิวข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นนี่เขาจะเราลงชื่อเขาใช้นะคนที่มีนะสมาชิกอยู่แล้วสามารถกดลงชื่อเขาใช้ตรงนี้ไปเลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะก็ให้สมัครสมาชิกก่อนก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านมือขวามือตรงนี้เลยนะครับอ่ะจะเป็นการสมัครใช้งานนะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลนะชื่อจริงนามสกุลนะตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะรหัสผ่านตอนนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับอ่ะแต่อย่าลืมติ๊กที่ใช้ไม่ใช่โปรแกรมนะครับอ่ะตอนมาทุกครั้งนะแล้วกดสมัครสมาชิกไปเลยนะอ่ะส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็สามารถกดสมัครใช้งานใน Google ตรงนี้ไปเลยนะเป็นการสมัครใช้งานใน Gmail Google นั่นเองอ่ะการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมชื่อผู้ใช้และก็รหัสผ่านในการลงชื่อเข้าใช้งานหน้าตัวนี้ไปเลยส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ตรงนี้ไปเลยนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะอ่าการกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับตอนนี้เป็นหน้าคำซื้อใหม่ก็จะมีหลายฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้ตรงนี้เลยนะครับจะสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับจะมีทั้ง Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter เอส อี โอ นะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยตรงนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์ม Facebook นะก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้เลยนะครับจากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้ก็จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้ตรงนี้เลยนะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับตรงนี้จะมีอ่าหลายหมวดหมู่เลยนะให้เราเลือกนะครับตรงนี้ผมจะเลือกที่อ่าหมวดหมู่เพิ่มคนดู live stream นะ เอส สาม ตรงนี้นะครับก็เลือกไปเลยนะครับอ่าจากนั้นก็จะมีบริการตรงนี้ให้กับเราได้เลือกใช้หลายบริการตรงนี้เลยนะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ผมจะเลือกไปที่คนเข้าชมไลฟ์ Facebook ตรงนี้นะครับก็เลือกไปเลยนะอ่าจากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราได้อ่านกันนะครับ ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจเลยถือว่าเป็นคำอธิบายสำคัญมากๆนะครับ ก็อ่านกันให้เข้าใจเลยนะครับอ่าต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็คือไปเอาลิงก์นะของอ่าไลฟ์สด Facebook มาเลยนะก็ไปเอากับอ่าลิงก์ไลฟ์สดมาเลยนะ copy ลิงก์มาเลยนะครับจากนั้นก็ใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะตอนนี้เป็นการสักหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ก็จะทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลยนะครับ ก็กดสั่งซื้อไปเลยอ่าในการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับตรงนี้แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้ก็เข้าไปที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลยอ่ะประวัติการซื้อจะมี ไอ ดี นะครับแล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะตัวนี้จะเป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับตัวตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการนะครับตรงนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นั่นเองระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับผมจะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะครับต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนะครับอ่ะก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางตรงนี้เลยก็จะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็โอนเงินแนบสลิปแล้วก็ชื่อเพจตรงนี้จะมีหลายช่องทางด้านล่างตรงนี้ให้กับเราได้เลือกกันนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้เลยจะมีทูนี่เลยแล้วก็ธนาคารต่างๆที่เขาร่วมรวมถึงตู้ตู้บุญเติมตรงนี้ด้วยก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นอังเปา wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะคริปโตก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศนั่นเองก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นะครับอ่าพวกบิตคอยน์นะยูเอสดอลลาร์ก็สามารถใช้ได้นะครับ อ่ะก็จะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างนะก็สามารถทำตามคำแนะนำตรงนี้ไปได้เลย แต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ อ่ะต่อมาทางขวามือตัวนี้จะเป็นการเติมเงินนะ ถ้าเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นตรงนี้ให้กับเราได้เห็นเลยว่าเราเติมเงินไปเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับ จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการนะครับที่ถูกยกเลิกเอ้ยที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้แล้วนะก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับจะค้นหาบริการไหนไม่เจอนะก็สามารถเข้ามาค้นหาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้แล้ว หรือว่าจะเลือกจากทั้งหมดตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลย ก็จะมีหลายบริการเลยนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อน ก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนได้เลยหากคุณต้องการที่จะแนะนำเพื่อนไปใช้เว็บไซต์นี้ ก็สามารถเข้ามาและ copy ลิงก์ตัวนี้ไปเลย แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมนั้นได้ใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะครับ อ่ะส่วนตรงนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาเพื่ออ่านรายละเอียดตรงนี้เพื่อเข้าใจในการแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะถ้าคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนะครับหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกก็สามารถเข้ามาเพื่อดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android นะครับแล้วก็ระบบ iOS เลยหรือ Play Store กับ App Store นั่นเองก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับติดต่อแอดมินนะถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินได้เลยนะครับมีปัญหาอะไรก็เข้าไปที่หน้าคำซื้อใหม่ตรงนี้ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินก็คลิกเข้าไปเลยนะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือช่องทางไลน์นะก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ อ่ะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาดูแล้วตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราเพิ่มมาหรือเปล่านะครับอ่ะตัวนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยกว่าเลยนะตัวนี้ อ่ะถ้ามันเพิ่มขึ้นมาเยอะเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะเป็นการแถมของเว็บไซต์นั่นเอง อ่ะก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีการได้ใช้เว็บไซต์นี้นะครับอ่าหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับอ่าได้ลิงก์ได้เลยนะจะได้มา search หายุ่งยากนะครับส่วนสาระของคลิปนี้นะครับอ่าก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ